สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำ challenge ดูว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะสำหรับค่าอาหารนะคะที่อาศัยอยู่ในเกาหลีเนี่ยภายใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราจะใช้เงินหมดไปเท่าไหร่นะคะ ก็คืออยากจะทำ challenge ตัวเองด้วยนะคะ ก็คือช่วงนี้เศรษฐกิจเกาหลีเนาะมันก็ ยังไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็งานอะไรก็หายากข้าวของก็แพงนะคะ แล้วก็บวกกับอากาศช่วงนี้ก็ สภาพอากาศก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ผลผลิตที่เป็นพวกแบบ ผักอะไรอย่างเงี้ยก็มีราคาแพงขึ้นเนาะเราก็เลยอยากจะทำ challenge ดูนะคะ ภายใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราจะใช้เงินนะคะสำหรับค่าอาหารเนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เริ่มเป็นวันแรกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าใน 1 อาทิตย์นะคะ เราจะ ใช้เงินหมดไปกับค่าอาหารเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปตลาดนะคะ ทุกคนพอดีว่าจะทำเป็นแบบกุ้งย่างนะคะ แต่ว่า ไม่มีมะนาวเนาะเดี๋ยวเราไปตลาดกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปซื้อของอะไรมาบ้างนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ได้ไข่มาแผงหนึ่งนะคะสตรอเบอรี่มาอีกแล้วนะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยสตรอเบอรี่ที่เกาหลีอร่อยนะคะ แล้วก็ราคาโอเค ผลไม้ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ได้มะนาวมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ ซื้อไว้ประมาณนี้นะคะ คิดว่าไข่เนี่ยคงจะกินได้อีกหลายวันนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ ก็ยังมีแอปเปิ้ลว้าย มีแอปเปิลนะคะ อีกประมาณ 10 ลูก อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็คือว่าเอามาจากสวนเนาะพ่อแม่สามีให้มานะคะ ผลไม้ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นนี่เลยสตรอเบอรี่แล้วก็แอปเปิล วันนี้ก็ไปจ่ายตลาดมาอีกแล้วนะคะทุกคนได้มาก็จะเป็น กุ้งนะคะ อันนี้ได้มา1 กิโลนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ผลไม้ก็จะได้เป็นแบบเชอร์รี่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบบคุมน้ำหนักนะคะ จะกินเป็นแบบผลไม้ซะมากกว่านะคะ ได้เชอร์รี่มาถาดหนึ่งแล้วก็อันนี้ ลูกพลับ 8 ลูก ได้ลูกพลับมา
ใช่ไหม ว่าแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะ ถ้าเราคิดหัวข้อไม่ออก แต่เขา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ข้างนอกนะคะ แล้วก็ ผลไม้วันนี้นะคะ จะกินเป็นแบบเชอร์รี่นะคะ กับแอปเปิลนะคะ วันนี้ก็อากาศแบบหนาวมากนะคะ ก็เลยไม่ออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ได้ออกไปซื้อของข้างนอก ก็สั่งของ Delivery จากแอปคูปังมานะคะ เดี๋ยวมาดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ อันแรกก็เป็นอันนี้ Apple Cider นะคะ เพราะว่ากินเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงคุมน้ำหนักด้วยนะคะ ก็ สั่งมานะคะจากในแอปเนาะ น่าจะกินได้แบบเป็นเดือนนะคะขวดนี้นะ อันนี้ก็ เส้นขนมจีนนะคะ ถ้าใครอยู่เกาหลีนะ สั่งเส้นขนมจีนของเวียดนามอันนี้มานะ เหมือนกับเส้นของไทยเลยนะคะ แล้วก็สะดวกด้วยสั่งในแอปคูปังเลย เนี่ยค่ะ เวลาสั่งของจากในแอปแล้วเขาก็จะไม่ใส่กล่องให้นะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วเดี๋ยว อีกวันหนึ่งเขาก็จะมาเก็บกล่องไปนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยก็กดสั่ง วันนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาส่งเลยทุกคนก็ง่ายแล้วก็สะดวกดี ถ้าอันไหนที่ราคามันแบบว่า ลองเปรียบเทียบแล้วแบบว่าไม่แพงมากอะไรเงี้ย ก็จะไม่ออกไปตลาดนะคะ เพราะว่ามันทนอากาศหนาวไม่ได้จริงๆเนาะอายุอานามเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วด้วยเนาะยอมรับเลยว่าขนส่งที่เกาหลีเนี่ย แบบดีมากแล้วก็รวดเร็วมากนะคะ บางทีอะถ้าเป็นของที่มันหนักอะเราก็เลือกสั่งจากในแอปคูปังให้เขามาส่งนะคะ ถ้าลองเปรียบเทียบกับราคาแล้วแบบเดินไปตลาดเองอะไรอย่างเงี้ย มันราคาไม่ต่างกันมากก็จะเลือกสั่งกับในแอปเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็ มันนะคะ บอกแล้วว่าช่วงนี้คุมน้ำหนักเนาะก็เลยสั่งมันมา อันนี้ก็ประมาณแบบ2 กิโลนะคะทุกคนถ้าเกิด ลองคิดดูอากาศหนาวก็หนาวแล้วเราไปหิ้วมันจากตลาดมาอย่างเงี้ยถ้าเราไปตลาดอ่ะเราก็คงซื้อได้แค่มันอย่างเดียว เพราะว่าอย่างอื่นก็คงหิ้วมาไม่ไหวแล้วเพราะมันหนักเนาะ นี่ก็กะหล่ำปีนะคะ1หัว หนักเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณโลนึงเลยเนี่ย ก็อันนี้นะคะผักกาดฮ่องเต้ช่วงนี้ ที่เกาหลีผักแพงนะคะ ผักนี่แหละ ราคาถูกที่สุดแล้วนะคะ นอกนั้นก็ราคาแพงหูฉี่เลย แล้วก็มีหอมนะคะ หอมแขกของไทยเนาะอันนี้ ที่สั่งมาเพราะว่าวันนี้อาจจะทำเป็นเมนูแบบว่า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ามันต้องกินกับหอมแดงเนี่ยมันถึงจะอร่อยนะคะ ก็เลย สั่งอีกอันนะคะที่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยก็นมอัลมอนด์นะคะ แบบไม่หวานนะคะ วันนี้ทำเป็นคอหมูย่างนะคะ ก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็หุงกับหม้อหุงข้าวไปเลยนะคะ ประมาณ 30 นาที วันนี้กินเป็นมันหวานนะคะ เอาใส่หม้ออบลมร้อนแล้วก็ไข่2ฟองค่ะ
하나하나 2인분, 2인분 나왔다고 생각하시면 돼요.
아, 가면이세요? 아, 여기 저 토만
다 나왔습니다.
ประกาศแล้วประเทศไหนเป็นเจ้าภาพที่นิวยอร์กป่ะ แม่บินมาด้วยใช่ไหมพี่เชอรี่บอกมาเก๊าใช่ป่ะ เราก็
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครบ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ที่เราทำคลิปไปว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ ก็ปรากฏว่าครบ 1 อาทิตย์นะคะ ใช้เงินไป 182,610 วอนนะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ ถามว่าเกินงบไหมที่ตั้งไว้ก็เกินนะคะ ใน 1 อาทิตย์เนาะ สำหรับอาศัยอยู่คนเดียวนะคะ ก็เกินงบไปเยอะอยู่ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยจะใช้เงินแค่ประมาณแบบ 100,000 วอนสำหรับอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็เกินงบไปเยอะเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะได้รู้ไว้ว่าใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราใช้เงินไปแบบ เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวปันก็จะทำคลิปแบบว่า ใน 1 อาทิตย์เนี่ยก็จะลองไม่ใช้เงินดูนะคะ ว่า จะสามารถอยู่ได้ไหมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามดูด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปที่ทำเนี่ยก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีนะคะ เป็นชีวิตประจำวันเนาะ ถ้าใครผ่านเข้ามานะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ยังไง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ